น จูดขึ้นไปตำดากเทวดา ตกลงมาสักหัวเด็กหน่อย โอฮะโอฮะโอฮะโอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ บังไฟใหญ่ของทาโพสี จูดก็คืนบ่จูดก็คืน จูดขึ้นไปตำดากเทวดา ตกลงมาสักหัวเด็กหน่อย โอฮะโอฮะโอฮะโอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ เชิญรับชมรับฟังนะคะ ชุดการแสดงรำบั้ง